ครับคนหนึ่งฟาร์มสวัสดีครับไม่ได้อัพคลิปมานานแล้วครับวันนี้ อัพให้ดูครับวันนี้วันที่หนึ่งมีนานะครับเนี่ย ยังมีการย้ายรังกันอยู่เลยนะครับปีนี้รู้ รู้สึกว่าเพิ่งจะ ย้ายรังกันช้านะครับ ใครที่ตั้งรังล่อรัง ไว้นะครับ นี่ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะปีนี้ช้าครับช้ายอมรับเลยว่าช้านะครับเห็นไหม วันนี้ตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ วันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งกุมภาไม่ใช่หนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนา ยังมีการย้ายรังกันอยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ ผึ้งยังมีการย้ายรังกันอยู่เลยนะครับ อยากรู้ครับว่าผึ้งเขาย้ายรังเข้าตรงไหนครับนี่ครับเห็นไหม เดินเข้าให้ดูใกล้ๆเลยครับ เอ้ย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  นี่นะครับ ย้ายเข้าตรงนี้นะครับเนี่ย คุณหนึ่งฟาร์มนะครับคุณหนึ่งฟาร์มสรุปหายไปแล้วนะ ยังมีผึ้งยังมีการย้ายรังกันอยู่เลยครับครับเห็นไหม กำลังเข้าเลยครับเนี่ยสิบเอ็ดโมงครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งรังล่อไว้ไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะปีนี้อากาศหนาวครับ ผึ้งเข้าช้านะครับ ห่างหายกันไปนานเลยครับโอ้โห วันนี้จัดให้เต็มๆเลยแล้วกันฮะ พอดีเห็นอยู่เลย พอดีรังล่อเราหมดแล้วฮะ ผึ้งมีการขยายรังเพิ่มครับเข้าในกระแป๋งแกลลอนฮะแกลลอน แกลลอนกากน้ำตาลนะผึ้งเข้าอยู่เลยนะครับ สำหรับปีนี้นะครับสาเหตุที่ผึ้งเข้าช้าน่าจะมาจากอากาศหนาวนะ อากาศในพื้นที่ค่อนข้างเย็นนะครับ นี่กำลังจะแยกรังนี่เข้าไปในกระป๋อง เข้าในแกลลอนกากน้ำตาลเก่าๆครับที่ทิ้งไว้ สำหรับคลิปนี้ ห่างหายกันไปนานนะครับคลิปนี้สวัสดีครับโดนหลายตุ